ข้างๆก่อนเว้ยมึงไปด้านซ้ายอ่ะมันจะมีให้กดเออ mirror มี
เนี่ย
light กับ heavy light คือจะเป็นหลังเบอร์ heavy คือจะเห็นหมดเลย
Oh, do you want my surname too? Because then I'm gonna dox myself. And
แมว
do that.
아, 그리고
แมว
그 newbie 그 친구한테 그
แมว
남자라고 했잖아요.
เหี้ยเหี้ยอะไรเนี่ย
그 상황이 웃긴 거예요.
กดโว
โอ้
아, 그리고
พิมพ์คำว่า search ตรงศาลา
저는
ไม่พิมพ์ครับ
Okay.
เรื่องของมึง
ฮะอยู่ตรงไหนค้างมาแล้ว
เอา
search
search ข้างบนอะศาลา
ศาลา
SALA
อันนี้อะศาลาใช่ปะศาลาสา
In front of your face.
สาสาเลยนะ
ศาลา
Makes sense. Makes
ศาลาสลัด
โอเค
สลัด
สลัดโอ้โห
สลัด
อวตารเลยนะ
Oh god.
สลัด
นั่นแหละศาลาพักใจอ่ะหกคนอ่ะ
รู้จักไม่กี่คน
What the fuck โอเค
เปลี่ยนแล้ว
ตายด้วย
เฮ้ย เออเอายังไม่รู้แมว แมว แมว แมว
ล้ม
แมว
นะไอ้นี่มันถ่ายอย่างนี้แหละเวลากูเล่นอ่ะเข้าไปแมว
แมว
แล้วมันก็คนก็งง
ไม่ใช่แมวแล้ว
แมว พง
ไม่ใช่แมวแล้ว
พง
โอ้โห
พง
ไอ้นายเดี๋ยวกูเข้าไปหา
พง
ลองห้องจะเป็นแมว
พงพง
โอ้
ไม่ไหว
ไม่ไหว <laughs> ไม่ไหว
ตายเหี้ย
ไปหน้ากระจกดิคนส่วนมากชอบอยู่หน้ากระจก
เพิ่งกลับมาจาก
เนี่ยครึ่งตัวก็ได้
ที่นอนกลับเข้ามา
แมว
ปุ๊บมานั่งดูเล็กไล่
มาอีกแล้วไอ้เหี้ยนี่
เอ้าทำไม
แมว
เฮ้ยไม่
นายไม่ใช่แมว
แมว
ไอ้นายมึงขอดูชื่อมึงหน่อยดิ
พง
นายไม่ใช่แมว
พง
ไอ้นายขอดูชื่อมึงหน่อย
นายไม่ใช่หมา
อุตส่าห์นั่งเนียน
กด ESC เออกระโดดลง
แมวเฮ้ยเฮ้ย
อะไรนะ
เจอเหยื่อ
552
แมว
นี่ไงกูเจอแล้ว
แมว
ตกไปแล้วรับกูด้วยเดี๋ยวกูเข้าไปหา
แมว แล้วกูกดไงอะ
กด ESC นั่นแหละ
กดไม่ cancel
อ๋อไอ้จะได้
แมว
ไปหามา
แมว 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 แมว
ไอ้เหี้ยมันแกล้งแม่งทำไมวะ
คือช่วง